คืนนี้ขอคุยเรื่องของการสมานฉันท์กันอีกสักครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแน่นอน ถ้าเกิดขึ้นช้าก็เป็นปัญหา ไม่เกิดยิ่งเป็นปัญหา นะครับ เพราะว่านี่คือข้อเสนอหนึ่งในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่จะหาทางออกจากวิกฤตของประเทศ ที่เป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นจากข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม วันนี้โจทย์ของผู้เรียกร้องก็คือ ขอให้มีการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ ขอให้มีการแก้รัฐธรรมนูญและปฏิรูปสถาบัน 3 ข้อนี้พวกเขายังคงยืนหยัดและก็ยืนยัน ที่จะเดินหน้า ให้รัฐบาลดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป ซึ่งแน่นอนครับกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องหาทางออกเรื่องนี้ และที่ประชุมรัฐสภาร่วมกันสมัยวิสามัญนะครับเมื่อวันที่ 26-27 ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเสนอขอให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง นะครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณากันอยู่ของท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาว่าคณะกรรมการชุดนี้จะออกมารูปลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างไร วันสองวันที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าท่านชวนโทรศัพท์ไปทาบทามอดีต นายกรัฐมนตรี 4 ท่านตอบรับแล้ว 3 อีก 1 ท่านยังติดต่อไม่ได้ มีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย มีคนสนับสนุนแนวความคิดนี้ และไม่สนับสนุน คนที่ไม่สนับสนุนก็ออกมาพูดนะครับติติงว่าไม่ควรที่จะเอาคนที่ แก่ นะครับไม่ควรที่จะเอามาสร้างความปรองดองแต่ว่าเอาไปดองเค็มอย่างนี้เป็นต้น นะครับจึงกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ หลายฝ่ายก็กังวลว่าที่สุดแล้วคณะกรรมการชุดนี้จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า แต่จะเกิดหรือไม่เกิดนะครับเมื่อวานนี้นะครับตอน 4 โมงเย็น กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับราษฎรปลดแอกหรือเขาจะชื่ออะไรก็เขาก็แล้วแต่นะครับเขาก็ตั้งชื่อกันหลายชื่อเนี่ยนะครับ ก็ประกาศท่าทีชัดเจนครับว่าจะไม่ร่วมคณะกรรมการใช้คำว่าไม่ร่วมสังฆกรรมเลยทีเดียว ยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกให้มีการแก้รัฐธรรมนูญที่นำไปสู่การ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีอยู่เป็นอุปสรรคต่อการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และปฏิรูปสถาบันของกลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของพวกเขาทั้ง3ข้อจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะข้อ3จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วย เอาอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์ออกไปก่อน แล้วค่อยมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็มาร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมสังฆกรรม กับการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา